อย่างนี้นะวิธีเล่นทำอย่างนี้1 2แล้วก็อย่างนี้1 2จะมองไม่เห็น เสร็จแล้วดูด้านในครับด้านใน เม็ดใหญ่ไหม เหมือนกันอ่ะดูด้านในครับดูด้านใน ช้าช้า ช้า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 1 2คนสวย2คนน่ะต้องเม็ดใหญ่ที่สุด ขวาเอาเลยครับ1 2ช้าช้า แจกครับผม ให้1 นาทีอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดถ่ายรอบๆก็ได้นี่ถ่ายนี่ด้วย ถ่ายคนข้างหลังนี่ด้วย
ถ่ายแหวนนะ เอามือมา
แจกเลยครับแจกเลย เดี๋ยวโชว์คนอื่นให้อีกประมาณ3อย่าง3อย่าง นะแป๊บนะ อุ้ยยังไม่ครบ1 นาทีเหรออุ้ยเพิ่งครบตายแล้ว เฮ้ยดิ1 2แล้วก็ทำอย่างนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วช้าๆนะช้าๆนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้1 2 1 2โอเค อันนี้เสกอะไร มือขวากำมือขวากำมือซ้ายครับมือซ้าย มายากลแจกครับแจกจริง นี่ ขอบคุณครับ